如果这天地最终会消失，不想一路走来。
สวัสดีครับ Aweigor นะครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพามา เที่ยวนะครับ พามาเดินจาก จิมซาจุยนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ช่วงเย็นๆจากกิมซาจุยเดินไป ที่ห้าง เค11 นะครับ ไปดูตรงที่เขาประทับลายมือดารานะครับ เขาจะประทับลายมือไว้ตามราว ที่กั้นตรงอ่าววิคตอเรียนะครับ แล้วเราก็จะเดินยาวไปนู่นนะครับ ไปถึงท่าเรือฮ่องฮัมนะครับ แล้วก็จะเดินไปลงไปสุดทางอยู่ที่หว่องปูนะครับผม แล้วเราจะพาไปดูกันครับวันนี้ ลุยครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ฝั่งกิมซาจุยนะครับผม ที่ชมวิวที่เขามาดูการแสดงแสงสีเสียง ไฟนะครับ ตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับทุ่ม2 ทุ่มนะครับ เขาจะมายืนชมกันอยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นย่านวันชัยนะครับ หรือว่านใจนะครับ ภาษาจีนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงเซ็นทรัลนะครับผม หรือ จงหวานนะครับผม ครับผมภาษาจีนนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นย่านกำจงนะครับ หรือแอดมอทีนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับ จะเป็นสมัยอังกฤษเขาเป็นคนสร้างไว้นะครับ จะเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดของกิมซาจุยเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแสดงนิทรรศการวัฒนธรรมของฮ่องกงเขานะครับผม เวลางานแสดงอะไรเงี้ยหรือมีงิ้วมีอะไรเขาจะมาแสดงตรงนี้นะครับผมด้านในนะครับ นี่ร้านขายเบียร์อยู่นะครับเป็นบาร์นะครับ นี่ครับ มากนักท่องเที่ยวฝรั่งก็จะชอบมานั่ง กินกันตรงนี้ครับเพราะบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ จุด ชมวิวเพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่นะครับตรงนี้เขาเพิ่งเปิดจะปรับปรุงนะครับเป็นย่าน ซุปเปอร์สตาร์ดาราค้นดาราอะไรพวกนี้ครับ เขาจะเอานี่ครับ เขาจะเอารอยนิ้วมือของดารามา ทิ้งไว้ตามเนี่ยครับตรงราวกั้น ตรงทะเลนะครับผมเขาก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นดารา คนนู้นคนนี้ก็มีเอามือประทับไว้แล้วก็จะมีลายเซ็นนะครับ ก็เดินไปแล้วก็จะมีเสียง ดนตรีดัง มีลำโพงครับเปิดแล้วก็ เดินฟังไปก็ โอเคดีครับผ่อนคลายดีเหมือนกันครับผม นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือเขาเช่าเหมาลำนะครับ เขาก็จะพาไปวนรอบเกาะฮ่องกงนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้าง เค11 นะครับผม นะครับ เป็นโรงแรมด้วยครับ แล้วก็เป็นห้างพวกสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับ อยู่ข้างล่างลงไปชั้นใต้ดินก็มีนะครับ เดินทะลุถึง รถไฟฟ้าเลยนะครับผม ถ้ามาเดินเล่นแถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม หน้าห้างแถวนี้ก็สวยดีเหมือนกันใช้ได้ครับผม จุดชมวิว ก็มาเดินดูห้างดูอะไรก็เดินมาเล่นย่อยอาหารข้างล่างก็ได้ครับมาทานอาหาร ก็สวยงามไปอีกอย่างครับ เดินเล่น ช่วงไฟสัก ใกล้ๆ2 ทุ่มก็เดินไปดูไฟ ที่กิมซาจุ่ยนะครับ ตรงที่เขาชมแสดง ครับ ก็สวยเหมือนกันครับตรงนี้มาเดิน นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับผม เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวมาบ้างแล้วนะครับนี่ครับ มีทัวร์มาลงแล้วนะครับ ครับข้างบนก็จะมีร้านกาแฟแล้วนะครับผมสตาร์บัคนะครับ ถ้าไงก็ขึ้นมา จิบกาแฟบริเวณ รูปปั้นของ นะครับบูธลีนะครับผม บริเวณรูปปั้นเขานะครับ นี่เป็นห้าง เค11 นะครับ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ พอเลยห้างมา เค11 รูปปั้นบุรีมาเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปอีกจุดหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นทางเชื่อมต่อกันไปได้เลยนะครับผม นะครับเราสร้างเสร็จแล้วเป็นทางเลียบชายทะเล ยาวไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอยฟ้านะครับ เราจะเดินข้ามขึ้นไปข้างบนนะครับผม เพื่อจะเดินไปลงที่ฝั่ง ฮ่องฮัมนะครับผม เป็นทางเชื่อมกันยาวๆไปเลยนะครับผม เอาไว้เดินชมวิวก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ เดินยาวๆมาเลยครับ จากกิมซาจุ่ยมาแล้วก็เดินยาวมา ตรงหน้า เค11 แล้วก็เดิน ยาวมาเลยครับผม เดินชมวิวช่วงเย็นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สวยดีเหมือนกัน ส่วนมากก็มีแต่คนเข้ามาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับแถวนี้ หรือจะเป็น ตกปลากันครับ ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันครับแล้วเราก็จะเดินขึ้นสะพานลอยยาวๆไปเลยนะครับ จนมาสุดทางเลยนะครับผม สุดทางตรงนี้เป็นทางลงแต่เราไม่ลงนะครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับผม ตรงนี้จะลงไปเลียบชายทะเลเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ช่างภาพต่างๆเขาจะมาเก็บ ภาพกันนะครับ เรือ ที่เขาไปลงไปรับประทานอาหารกันนะครับดินเนอร์นะครับบุฟเฟ่ตรงเรือนะครับผม เขาก็จะพาวนไป ทั่วอ่าววิคตอเรียนะครับประมาณ ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปถึงท่าเรือเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม ครับตรงข้างหน้าจะเป็นท่าเรือฮ่องฮัมแล้วนะครับผม ครับเราเดินมา ก็จะมีทางเบี่ยงนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอู่รถเมล์นะครับอยู่ใต้ห้าง นะครับด้านล่างของห้างเลยนะครับ ตรงฮ่องฮัมนะครับผม ครับตรงนี้ก็ห้างท่ารถเมล์เมื่อกี้กับท่าเรือจะอยู่เยื้องๆกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีการแสดง นี่ครับเป็น เดินเป็นคล้ายๆเปิดหมวกนะครับ
过着天地，
นั่งเปิดหมวกเล่นกีตาร์ก็โอเคครับ
最终会消失。不想一路走来珍惜的回忆。放不开你的爱，太熟悉你的关怀，我们也许
ครับนี่ก็จะเป็นตารางนะครับที่เขาเดินเรือที่เมื่อกี้ที่เรา เห็นลอยอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นราคาเวลานะครับผม ราคาเท่าไหร่เวลากี่โมง นะครับรายละเอียดเขาจะติดไว้ตรงนี้ครับเป็นเรือเนี่ยครับเรือ ครับมีร้านอาหารแล้วก็ไปนั่งมีไวน์ให้ดื่มนะครับ มีอาหารบุฟเฟ่ต์กินบรรยากาศนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น พวกฟิชชิ่งนะครับติวหยีเพื่อพวก ตกปลานะครับบริเวณนี้เขาจะมานั่งตกปลากันเยอะแยะเลยครับ ช่วงเย็นๆวันเสาร์ ครับผม ถึงท่าเรือเราก็จะเดินไปที่ สถานีรถไฟหวังปูเลยนะครับผม ตรงบริเวณหน้าท่าเรือนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะเดินมา บริเวณท่า รถไฟฟ้า หวังปูแล้วนะครับผม ก็จะผ่านห้าง นี้เหมือนเดิมนะครับห้าง หวังปูนะครับผมจะเป็นเรือ ข้างในก็จะเป็นห้างนะครับผมใหญ่มากนะครับข้างล่าง ครับผมก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Aweigor ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยว Aweigor จะพาเข้าไปดูข้างในนิดๆนะครับผม